สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตรวจดวงชะตาสำหรับชาวราศีกรกฎหรือว่าลัคนาราศีกรกฎกันนะคะ ในเดือนมีนาคมค่ะ พุทธศักราช 2567 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับคนที่อยากจะดูคลิปนะคะ โดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ ถึงวันที่ 16 สิงหา ส่วนใครที่ทราบนะคะ รู้ในเรื่องของเวลาเกิด แล้วก็สามารถเช็คลัคนาตัวเองได้เนี่ย ก็ให้ดูรูปแบบลัคนา จริงๆก็ดูได้2แบบเลยแหละนะคะ เพราะว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยก็คือปิ๊งไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เรารับฟังรับชมอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สิ่งเดียวค่ะที่จะเปลี่ยนนะคะในเรื่องของโชคชะตาดีที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของความคิดและก็การกระทำของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาหยิบไพ่นะคะ จะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบนี้จะเป็น 12 เหตุการณ์ แล้วก็ 12 ภพเรือนนะคะ ภาพรวมชีวิตค่ะนะคะ ในเดือนนี้มาดูกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 เรียบร้อยแล้ว มาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ โอเค ดูสิ กลุ่มคนธาตุน้ำใบแรกเลย ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายค่ะคือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูกันตั้งแต่ใบแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของตัวตำแหน่งตนุความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกอยู่ในช่วงนะคะ เวลานี้จะเป็นยังไงบ้าง กลุ่มคนธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมานะ QR code เพิ่มเพื่อนจะหมายถึงอะไร นะคะ การเพิ่มเพื่อนหมายถึงในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยพยายามที่จะ มองหาอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะมันไม่ได้แบบ word คำมันไม่ได้เป็นความรู้สึกว่าจะต้องเป็นเฉพาะในเรื่องของเพื่อนเท่านั้นแต่ว่าการที่จะมีเพื่อนเนี่ยมันหมายถึงในเรื่องของการหาสังคมใหม่ๆการหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณเองเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับคุยกับคนอื่นได้อยู่แล้วแหละแต่บางครั้งคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะอยู่ตัวคนเดียวซะมากกว่าแต่ในเดือนนี้เปลี่ยนไปแล้วค่ะคุณพยายามที่จะมองหาอะไรใหม่ๆนะคะหาในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายหรือคนที่มีในเรื่องของความชอบความคิดเดียวกับคุณนะคะซึ่งช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีความสนใจด้านใดด้านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยจะเจอในเรื่องของมิตรภาพในเรื่องของคนที่เข้ามานะคะทำให้ต่อยอดในเรื่องของความคิดแล้วก็ในเรื่องของเรื่องนั้นๆนะคะที่คุณต้องการเพราะว่าตำแหน่งปุตตะเนี่ย ปุตตะนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆมันเหมือนกับว่าตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยรู้ละ ว่าตัวคุณชอบอะไรรู้แล้วว่าตัวคุณต้องการอะไรไอ้สิ่งใหม่ๆสิ่งนั้นเนี่ยแหละมันทำให้คุณเนี่ย พยายามที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้นๆซึ่งปิ๊งมองว่าดีนะเพราะว่าบางทีอะตัวเราเองนะคะเวลาตอนที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติเราทำอะไรเดิมๆซ้ำๆเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเรารู้สึกเหมือนเราใช้ชีวิตวนลูปอะมันไม่มีอะไรที่เป็นสีสันในชีวิตเลยแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันตัวเองมันเหมือนกับคุณอาจจะมาถึงจุดที่แบบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆโดยที่คุณรู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายทีนี้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันก็คือจะมาจากในเรื่องของการที่ว่าคุณอยากจะหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณทำเนี่ยคุณจะมีพื้นฐานก็คือจากความชอบจากความรักจากความสนใจบางคนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะโฟกัสในเรื่องของเงินในเรื่องของรายได้เป็นหลักมันก็ไม่ผิด แต่สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเวลาคุณทำอะไรไปเนี่ยคุณจะต้องถามตัวเองแล้วก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกสนุกไปกับมันนะคะซึ่งในเรื่องของอื่นๆเนี่ยมันอาจจะมีเข้ามากระทบทำให้คุณเครียดในเรื่องของการหาความสุขใจอ่ะคุณก็พยายามที่จะมองหาในเรื่องของสิ่งที่คุณชอบนำมาก่อให้เกิดรายได้มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันลงตัวมากขึ้นนะคะทีนี้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยนะคะมันดีขึ้นขนาดนี้แล้วสิ่งที่มันดีขึ้นก็คือในเรื่องของตำแหน่งงานค่ะนะคะตำแหน่งกัมมะก็คือในเรื่องของงานหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานนะคะบริษัททำงานภายใต้องค์กรต่างๆเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วงดวงฟ้าเปิด ประสบความสำเร็จทุกอย่างง่ายๆสบายๆชิลๆนะคะเดือนนี้แต่ว่าในเรื่องของความชิลมันก็ไม่ใช่ว่าชิลจนคุณแบบนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรนะคะแต่หมายถึงว่าเวลามีงานเนี่ย คือมันจะไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนงานเข้างานงอกงานมีปัญหาทุกอย่างมันจะลงตัวราบรื่นนะคะบางคนทำเอกสารบางคนทำบัญชีบางคนทำอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลขที่ต้องใช้ในเรื่องของความคิด ที่ผ่านมามันอาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นหรือการดีลงานการประสานงานต่างๆ มันไม่ราบรื่นนะคะแต่ว่าเดือนนี้มันราบรื่นหมดเลย ดีหมดเลยนะคะดีจริงๆมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะบริหารเวลาได้อย่างแท้จริงคือบางทีเนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยถึงแม้คุณจะทำงานกลับบ้านมาตรงเวลาแต่คุณก็ยังเครียดเรื่องงานบางคนหอบงานกลับมาทำที่บ้านแต่ว่าในเดือนนี้ไม่ใช่นะคะคุณบริหารเวลาได้แล้วมันก็เลยเป็นว่าคุณเนี่ยรู้สึกสุขกายสุขใจกับในเรื่องของงานที่ทำมากขึ้นนะคะทำให้คุณเนี่ยมีเวลาโฟกัสในเรื่องของการทำอย่างอื่นเพิ่มเติมซึ่งก็เป็นตั้งแต่ใบแรกนะคะก็คือตำแหน่งตนุกับตำแหน่งปุตตะที่ปิ๊งบอกนะคะหมายถึงการที่ จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมทีนี้ย้อนกลับไปที่ตำแหน่งปุตตะนิดนึงการทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเนี่ยมันรวมถึงในเรื่องของการซื้ออะไรบางอย่างที่เป็นของชิ้นใหญ่เช่นบ้านเช่นรถการทำอะไรร่วมกันถ้าเกิดคนไหนที่มีแฟนมีคู่ในช่วงนี้ค่ะมีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินก้อนใหญ่ร่วมกันนะคะจะเป็นการกู้ร่วมเป็นการทำร่วมกันแต่ว่านะคะคุณทั้งสองคนเนี่ยก็คือเหมือนกับวางแผนมาดีละนะคะในเรื่องของการที่จะมีสิ่งนั้นนะคะหรือว่าทรัพย์สินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดอยากจะมีอยากจะทำร่วมกันมันก็เป็นเกณฑ์ที่ดีถ้าเกิดบางคนนะคะที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอกสาร กู้แบงก์อยู่ทำสินเชื่ออยู่จะผ่านไม่ผ่านอะไรมันมีโอกาสนะคะที่จะได้แล้วก็ราบรื่นดีมากๆเลยทีนี้พองานดีเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่ดีอีกโอ้โหดีเลยนะคะนั่นก็คือตำแหน่งการเงินค่ะตำแหน่งกระดุมพระในเรื่องของการเงินค่ะขึ้นมานะคะการเงินดีขึ้นไม่ต้องเครียดเหมือนเดิมนะคะที่ผ่านมาบางเดือนเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเหนื่อยจังเลยมันมีรายจ่ายตรงนั้นตรงนี้เข้ามาจะรอดไหมเดือนนี้มันเหมือนกับ <laughs> พูดแบบนั้นอยู่ในใจตลอดแต่เดือนนี้โล่งโปร่งสบายค่ะมองเห็นตั้งแต่แบบต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลยถ้าเกิดบางคนทำยอดเนี่ยโอ้โหสิ้นเดือนจะเป็นแบบไหนที่ผ่านมาจะเครียดเนาะประมาณสักแบบกลางๆปลายๆแต่ว่าของคุณเนี่ยนะคะมันจะโชคดีโชคดีก็คือตั้งแต่ช่วงตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่9ละที่มันจะมีความโชคดีเข้ามานะคะการทำงานสำเร็จการดีลงานการประสานงานการเงินคล่องแคล่วนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะก็คือไพ่เนี่ยมันขึ้นมาเป็นในเรื่องของการอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์มันก็จะหมายถึงอะไร1ก็คือจะเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำบุญนะคะแล้วก็นะคะอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถทำได้เวลาตอนที่เรามีรายได้เข้ามาค่ะนะคะเราอาจจะแบ่งไปสัก5บาท10บาทไม่ต้องไปมองที่จำนวนเงินนะมองที่ในเรื่องของความตั้งใจมองที่ในเรื่องของการที่เราจะ ละตนีตัวเองนะคะให้ในยอดที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้เสียดายหรือเราไม่ได้ตนีเราไม่ได้ขี้เหนียวกับยอดนั้นให้แบ่งเงินรายได้ตรงนั้นไปนะคะสำหรับในเรื่องของการทำบุญต่างๆพอในเรื่องของการทำบุญขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมองไปในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงแล้วกันนะคะตำแหน่งสุภะเนี่ยขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วงเวลานี้เนี่ย อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องนะคะกับเพศแม่นะกับผู้หญิงนะคะรวมถึงในเรื่องของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่มีลักษณะก็คือยังเด็กอยู่นะคะก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนถ้าเกิดทางสายจีนอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเทพนาจานะคะลองดูถ้าเกิดใครที่มีโอกาสนะคะในเรื่องของการเดินทางไปกราบไหว้เนี่ยให้ลองไปกราบไหว้ดูนะคะก็จะเป็นการเสริมดวงนะคะในเรื่องของตำแหน่งการเงินถ้าเกิดคุณอยากจะเน้นในเรื่องของเงินเป็นหลักแต่มันขึ้นมาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วแหละนะคะบางอย่างอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของระยะเวลารอคอยบางอย่างอาจจะได้มาโดยที่คุณไม่คาดคิดไม่ตั้งใจนะคะเช่นบางคนแบบคิดว่าเงินมันจะไม่รอดละหรือเงินก้อนนี้นะคะบางคนยืมหนี้นะคะไม่ใช่ยืมหนี้มีคนมาขอยืมแล้วเขามาติดหนี้คุณนะคะแล้วคุณก็รอว่าโอ๊ยเมื่อไหร่เขาจะเอาเงินมาให้เนาะกลายเป็นว่าเจ้าหนี้นะทุกข์ใจซะเหลือเกินลูกหนี้นิ่งๆไปเลยเขาก็จะเอาเงินมาให้คุณนะคะเป็นแบบนี้มันจะได้เงินโดยที่เราไม่ได้คาดคิดเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้คาดหวังละนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นแต่ว่าต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการเงินนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของโอกาสที่จะมีเงินรั่วมันก็ยังมีอยู่ในดูซิแล้วเงินรั่วมันจะไปรั่วกับอะไร โอ้โห พอคุยเรื่องเงินก็มีตำแหน่งเงินขึ้นมาเลยนี่เงินรั่ว หมดไปกับในเรื่องของการเที่ยวมีเงินแล้วเที่ยวเก่งนะคะมีเงินแล้วกินเก่งสรรหาของกินไปนู่นไปนี่ตลอดเวลานะคะกลายเป็นว่าไม่ได้เก็บเงินเลย หมดไปกับการกินการเที่ยวซะหมดนะคะจริงๆแล้วการกินการเที่ยวมันก็เป็นของขวัญเนาะบางคนไม่มีเวลาในเรื่องของการเดินทางก็เน้นไปในเรื่องของการที่จะทานอาหารอะไรอร่อยๆแต่เวลาตอนที่เราซื้อมาเนี่ยให้รู้ว่ามันเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงคือกินหมดไม่ได้กินทิ้งกินขว้างนะคะแล้วก็รวมถึงกินในปริมาณที่มันเหมาะสมบางคนโอ้โหอยากจะ ไปกินโอมากาเสะสักมื้อนึงอะไรเงี้ยไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้แต่คุณต้องถามก่อนว่าถ้าเกิดคุณเสียเงินนะกับการกินตรงนี้ไปเนี่ยมันเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้าเกิดมองไปในเรื่องของอนาคตเช่นการคาดหวังในเรื่องของเงินเก็บต่างๆเนี่ยมันไม่มีเนี่ยคุณจะแฮปปี้จริงๆหรือเปล่าถ้าเกิดวันนั้นนะคะก็วางแผนกันนิดนึงแล้วกันนะคะส่วนต่อมาในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนค่ะ โอเคเพื่อนก็อยากจะเจอตัวเพื่อนเก่านะ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เพื่อนอาจจะไปอยู่ในสังคมที่แบบรู้จักกันมานานแล้วอยากจะเจอคุณเหลือเกินคุณก็ไม่ยอมให้เจอเล่นตัวเหลือเกินนะคะตอนนี้คุณแบบพยายามที่จะโฟกัสหาแต่แบบอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ในเรื่องของเพื่อนเนี่ยมันขึ้นมาดินพอกหางหมูมันไม่ได้แบบเป็นในทิศทางลบนะคะมองในแง่บวกก่อนนะคะมันมองได้2มุมมองในแง่บวกก็คือในเรื่องของการที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยอยากจะไปเจอเพื่อนเก่าอยากจะนัดเจออยากจะไปหากันแต่มันก็ดูยากลำบากซะเหลือเกินก็เลยกลายเป็นว่ามันก็มีโอกาสแค่ในเรื่องของการพูดคุยกันนะคะเป็นการโทรเป็นการไลน์เป็นการเจอกันผ่านเฟซผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆเท่านั้นส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของเพื่อนที่อาจจะนำปัญหามาให้กับคุณทีนี้คนที่จะนำปัญหามาให้กับคุณเนี่ยก็จะเป็นคนเดิมเช่นบางคนมีเพื่อนนะเพื่อนรักที่ยืมเงินบ่อย ยังวุ่นวายเรื่องเงินอยู่เนาะเพราะตำแหน่งการเงินมันขึ้นมานะคะก็ยังพูดยกตัวอย่างให้เห็นภาพละกันเพื่อนบางคนหยิบยืมเงินคุณไปตลอดเวลาเลยคุณก็รู้สึกอึดอัดนะคะไม่ได้ปฏิเสธแต่คุณก็แบบให้ยืมบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเวลาตอนที่จะได้คืนมันยากเย็นนะคะฉะนั้นที่เพื่อนเพื่อนเป็นแบบนี้ถามว่า เรารู้ว่าเขาลำบากเราอยากจะช่วยเขาไหมมันได้ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณช่วยแล้วคุณรู้สึกทุกข์คุณรู้สึกอึดอัดเนี่ยแปลว่ามันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้องแล้วนะคะสิ่งที่ดีที่สุดก็คือจะต้องสื่อสารแล้วก็บอกกับเขาไปตรงๆเลยอาจจะต้องกล้าที่จะปฏิเสธบ้างนะคะอย่าปล่อยให้ใครเนี่ยมาเอารัดเอาเปรียบเราเกินไปด้วยความที่ว่าพื้นดวงของชาว ลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีความใจอ่อนอยู่แล้วนะคะคุณต้องถูกกระทำมาเยอะจริงๆอะ ถึงจะตัดใครออกไปจากชีวิตคุณจะต้องแบบถูกฉันแบบถึงขนาดแบบโอ้โหฉันไม่ไหวแล้วจริงๆสำหรับคนนี้คุณถึงจะยอมตัดนะคะปิ๊งก็เลยบอกว่าให้ใจแบบอย่าใจดีเกินไปใจแข็งบ้างนะคะเข้มแข็งนิดนึงเวลาใครมาขอความช่วยเหลือนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของที่บ้านนะคะตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับที่บ้านก็ต่างคนต่างอยู่คุณไม่ค่อยให้ใครเข้ามาวุ่นวายในชีวิตคุณเท่าไหร่นักนะคะไพ่ขึ้นมาอย่าล้ำเส้นหมายถึงอะไรคือไม่ใช่ว่าคุณไม่เอาพี่น้องไม่เอาครอบครัวแต่คุณมีความรู้สึกว่าเมื่อไหร่บางครั้งที่เหมือนกับคุณปล่อยจอยหรือคุณให้เขาเข้ามาวุ่นวายมากเกินไปเนี่ยเขาจะไม่รู้ limit ตัวเองไม่รู้เส้นตัวเองว่าอย่าทำแบบนี้นะ แบบนี้ไม่ดีนะอยู่แค่ตรงนี้พอนะคุยกันแค่เรื่องนี้พอนะแบบเนี้ยพอคุณใจดีปุ๊บเป็นยังไงคะเอาปัญหาทุกอย่างมาโถมใส่คุณคุณก็รู้สึกอึดอัด นี่คะพออึดอัดปุ๊บเป็นยังไงคะตัดสินใจพูดไปสักทีหนึ่ง อ่ะก็ดีขึ้นแต่เขาพอใจคุณไหมก็ไม่พอใจนะคะทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณอ่ะจะรู้เลยว่า ให้ยุ่งแค่นี้ให้คุยแค่นี้นะคะอย่าเข้ามาวุ่นวายนะคะคุณค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของโลกส่วนตัวสูงบางคนเนี่ยคบ หมายถึงว่าอยู่นะกับครอบครัวเนี่ยจะมีการคบหามีการพูดคุยก็คือหมายถึงว่ารู้แล้วก็ เปิดใจกันนะคะคุยในทุกๆเรื่องแต่ว่าสำหรับคุณเนี่ยสถานการณ์สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็คือครอบครัวของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีในเรื่องของพื้นที่ที่แบ่งเอาไว้แล้วก็คุณเนี่ยจะไม่ค่อยให้ครอบครัวของคุณเนี่ยรับรู้เรื่องราวชีวิตของตัวเองเท่าไหร่นอกจากในกรณีที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเดือดร้อนหรือคุณไม่ไหวจริงๆคุณถึงจะพูดหรือว่าจะสื่อสารกับเขาตรงๆนะคะทีนี้ญาติพี่น้องเนี่ยให้ระวังนะคะที่เป็นเพศชายที่อายุมากกว่าจะนำปัญหามาให้จะทำให้ที่บ้านเนี่ยทะเลาะแล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะส่วนต่อมานะคะในเรื่องของตำแหน่งอริตำแหน่งอริเนี่ยก็คือในเรื่องของศัตรูคู่อาฆาตของคุณเนี่ยแหละนะคะมีใครไม่พอใจคุณไหมมันมีอยู่แล้ว ยังจ้องยังมองคุณอยู่นะคะทีนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ชายเหมือนกันนะก็น่าจะเป็นคนเดียวกันนะคะเพราะว่าขึ้นมาผู้ชายลักษณะก็ดูหน้าตาอายุมากกว่าด้วยนะคะให้ระวังนะคนที่เข้ามานะคะรวมถึงคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยถ้าเกิดมีลักษณะตามที่ปิ๊งบอกเนี่ยก็ให้เหมือนกับคุยได้แต่ว่าให้เว้นระยะนะคะอย่าไปวุ่นวายอะไรมากแล้วก็ตำแหน่งวินาศเนี่ยนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการมอบใจวินาศมันคือความทุกข์มันคือความลำบากแปลว่าอะไรอย่าให้ใจใครมาก อย่ารักใครเกินตัวเองและอย่ามองโลกสวยเกินไป บางคนโลกสวยมากคนนี้ดีกับฉันเป็นยังไงคะเนี่ยแหละเขาคือคนดี คิดง่ายๆแค่นี้เลยแต่คุณรู้ไหมคะว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการที่บางคนเนี่ยเข้าหาคุณเขาไม่ได้เข้าหาเพราะรู้สึกดีกับคุณจริงๆบางอย่างการที่เขาเข้าหาคุณเนี่ยเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะแล้วก็คุณนะเป็นคนโลกสวยไงใครทำอะไรยังไงคุณก็อารมณ์อร่วยยังไงไม่ได้แบบคิดร้ายอะไรกับใครคนไหนดีฉันก็ดีด้วยไม่ได้ไม่เอานะคะเว้นระยะหน่อยเรารับไมตรีแต่ว่าเราจะไม่เอาใจเข้าไปให้กับเขามากนะคะคุณเนี่ยจะไม่เหมือนกับการปฏิบัติกับครอบครัวนะพอกับครอบครัวเนี่ยคุณชัดเจนแต่พอกับคนข้างนอกเนี่ยกลายเป็นว่าบางครั้งเนี่ยคุณจะเหมือนกับมองคนไม่ขาดมองคนไม่เป็นเอาเป็นแบบนั้นฉะนั้นอยู่กับตัวเองดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะขึ้นมานะคะ สำหรับรักระยะไกลก่อนละกันรักระยะไกลเนี่ยช่วงนี้อาจจะห่างเหินไปบ้าง ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะส่วนคนที่เป็นแฟนกันนะคะคบหากันมานานอยู่บ้านด้วยกันอาศัยอยู่ด้วยกันแล้วแบบเนี้ยมันอาจจะมีในเรื่องของการที่จะหยุดนะคะหยุดในที่นี้หมายถึงอะไรไม่ได้หมายความว่าคุณจะเลิกลานะแต่หมายถึงการหยุดตรวจนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆคือบางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกนะคะไม่พอใจแฟนคุณบางอย่างแฟนคุณก็อาจจะรู้สึกไม่พอใจคุณบางอย่างเช่นเดียวกันมันเลยหมายถึงว่า เราหยุดแล้วเรามานั่งคิดกันว่าอะไรที่มันจะอยู่ตรงกลางอะไรที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเดินหน้าแล้วก็มันราบรื่นไปได้นะเพราะว่ากลายเป็นว่าทฤษฎีต่างๆที่คุณเคยพูดกันเคยบอกกันอะไรแบบเนี้ยบางทีคุณเกริ่นเล่นๆเขาก็พูดออกมาแบบเนี้ยมันเหมือนกับไม่ได้คิดจริงจังอะนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคือปรับความเข้าใจกันได้ไหมปรับความเข้าใจกันได้นะจริงๆแล้วในเรื่องของการ พูดนะคะในเรื่องของการที่จะเติมความหวานให้กับกันหรือทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ในเรื่องของบรรยากาศแล้วก็สถานที่หน่อย นะคะคือเรื่องมันเครียดอยู่ละหรืออาจจะเป็นหัวข้อที่มันเซนซิทีฟเปราะบางนะคะก็ต้องหาในเรื่องของบรรยากาศสถานที่นะคะหรือว่าบางทีคุยกันเราอยากจะให้เขาเข้าใจเราในบางเรื่องบางอย่างก็อาจจะต้องมีการไปเที่ยวกันไปทานอาหารอร่อยๆหรือว่าเดินทางไปพักผ่อนกันแล้วก็มีการเปิดใจมีการพูดคุยกันก็จะทำให้เขาเนี่ยเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะที่สำคัญก็คือในช่วงนี้นะคะก็ให้ดูแลตัวเองนิดนึงละกันนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยอาจจะละเลยนะคะในเรื่องของการดูแลตัวเองโดยเฉพาะในเรื่องของผมเผ้านะคะบางคนไม่ได้ทำสีผมไม่ได้ดูแลผมอะไรเท่าไหร่นักนะคะหรือว่าปล่อยหัวกระเซาะกระเซิงไม่เอานะคะดูแลตัวเองหน่อยแต่งหน้าแต่งตาดูแลตัวเองนะคะหรือว่าคุณผู้ชายที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็เหมือนกับ ดูแลทาครีมนิดนึงแล้วกันนะคะให้เราดูดีคือถามว่าเอาจริงๆนะ ถึงแม้จะมีคู่กันแล้วเนี่ยถึงแม้จะมีแฟนแล้วเนี่ย บางทีเนี่ยเราจะปล่อยตัวถามว่าโอเคก็ฉันเป็นแบบนี้ถูกต้องค่ะแต่ทำในมุมกลับกันนะก็คือปิ๊งไปฟังสัมภาษณ์ของคนหนึ่งมาก็คือคุณกุ๊บกิ๊บคุณกุ๊บกิ๊บบอกว่าเวลาตอนที่เราคบกับใครนานๆเนี่ยนะคะแล้วเราอยากจะให้เขาดูดีเนี่ย ไม่ใช่สิเราอยากจะดูดีในสายตาเขาก็คือ1โอเคคำพูดการปฏิบัติ ความสม่ำเสมอของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันดีอยู่แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือใครก็อยากจะมองอะไรที่มันสวยงามไม่ต้องไปศัลยกรรมทำอะไรเพิ่มเติมมากมายพูดจาดีทำตัวดีแต่งตัวดีให้เขามองเราแล้วชื่นใจ ไอ้คำว่าชื่นใจเนี่ยมันก็จะส่งผลดีนะถ้าเกิดเขาบอกอุ้ยรู้แล้วแบบเราน่ารักจังเลยเราสวยเราดูดีจังเลยเราหล่อจังเลยแบบเนี้ยเวลาตอนที่เราจะเรียกร้องอะไรหรือว่าอยากจะให้เขาทำอะไรให้เนี่ยแบบเนี้ยเขาก็จะพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะทำให้กับเรานะคะเพราะความเสน่หาของเรานั่นเองนะคะส่วนนะคะในเรื่องของคนโสดนะคะมาดูกัน คนโสดเป็นแบบไหน คนโสด มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะสละโสดนะคะคนโสดเนี่ยจะมีในเรื่องของการที่แบบ ตั้งหลักละในเดือนนี้ฉันจะหาใครสักคนหนึ่งละฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองโสดอย่างละลอยละนะคะทีนี้มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหมมีแต่ว่าคนที่จะเข้ามาหาหรือคนที่เคยคนที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณครั้งนี้มันเหมือนกับเป็นคนที่เคยแอบชอบกันแอบรู้สึกดีหรือแอบส่องแอบมองไกลๆบางคนเป็นเพื่อนในเฟซเป็นเพื่อนใน IG กันมานานเรามองเขาอุ้ยน่ารักจังเลยเขาก็มองเราอาจจะเคยแบบมีการแค่พูดคุยกันเล็กน้อยเหมือนส่งสัญญาณแล้วว่าเฮ้ยเขาสนใจเราเราก็สนใจเขาแต่ในระหว่างเดียวกันเนี่ยมันไม่เคยเดินหน้าแต่ว่าในเดือนนี้ช่วงจังหวะนี้มันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะเปิดใจแล้วก็เข้ามาหากันนะคะเป็นการเจอกันในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ลงตัวเช่นตอนคุณโสดเขาก็ไม่โสดพอตอนเขาแบบโสดอยู่คุณก็ดันไปคุยคนอื่นแล้วมันเป็นแบบนี้แต่ในช่วงนี้แหละค่ะคนเก่านะคะคนที่คุณเฝ้ามองคนที่คุณแอบชอบมานานหรือต่างปลื้มซึ่งกันและกันเนี่ยจะได้กลับมาพูดคุยกันแล้วก็ความสัมพันธ์ก็คือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยค่ะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะเรามาดูกัน สุขภาพนะคะรถไฟฟ้านะคะไม่ใช่รถไฟฟ้ามาหานะเธอนะจ๊ะ รถไฟฟ้าขึ้นมาก็คือมันก็เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความเร็วอ่ะฉะนั้นสุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับช่วงล่างเกี่ยวกับการเดินเกี่ยวกับข้อเข่าโดยเฉพาะคุณผู้หญิงค่ะถ้าเกิดคุณใส่รองเท้าส้นสูงนะคะหรือว่ารองเท้าที่แบบมันมีส้นหนานิดนึงเนี่ยให้ระวังในเรื่องของสุขภาพก็คือมีอาการปวดขาปวดเมื่อยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของเกณฑ์อุบัติเหตุคุณผู้ชายบางคนออกกำลังกายเช่นเดียวกันนะก็อย่าหักโหมเกินไปดูแลนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดมีอาการเจ็บปวดที่ขาก็คือต้องหยุดพักรักษาสุขภาพรักษาร่างกายนะคะตัวเองไว้ก่อนนะคะไม่ใช่แบบโอ้โหอยากจะเฮลตี้อยากจะออกกำลังกายแต่แบบ ขามันไม่ไหวแล้วอะร่างกายมันฟ้องแล้วอะก็ไม่ได้นะคะก็มีทั้งในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่ต้องระมัดระวังนะคะส่วนอย่างอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของอาการเหนื่อยง่ายนะคะบางคนนะคะอยากจะออกกำลังกายแต่ไม่ได้ออกกำลังกายสักทีหนึ่งทีนี้พอลองแบบเดินทางไกลๆหน่อยหรือว่าบางทีแบบขึ้นบันไดนะคะประมาณสัก 3-4 ชั้นเนี่ยจะมีอาการเหนื่อยอาการหอบละก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของการแน่นหน้าอกการหายใจไม่ทันหรือว่าการหายใจไม่เต็มอิ่มนั่นเองนะคะส่วนนะคะในเรื่องของ ตำแหน่งสุภะนะคะสุภะก็คือผู้ใหญ่อะที่ปิ๊งบอกไปเนาะปิ๊งก็มีการพูดไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะขยายเพิ่มเติมให้ในเรื่องของการทำบุญเสริมอีกรอบหนึ่งนะคะการทำบุญเสริมนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรถ้าเกิดทำบุญเนี่ย ให้ทำบุญมันเกี่ยวข้องกับเด็กจริงๆเนาะ ทีนี้การทำบุญมันจะหมายถึงในเรื่องของการแบบช่วยเหลือนะคะคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะคะหรือว่าเด็กที่ยากไร้รวมถึงในเรื่องของการแบบบริจาคนะคะ ทำบุญให้กับมูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำแท้งนะคะให้ทำตามนี้นะคะก็จะ เป็นการแก้เป็นการเสริมดวงของคุณไปนะคะส่วนตำแหน่งสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนั่นก็คือตำแหน่งลาภะนะคะตำแหน่งลาภะเนี่ยก็คือในเรื่องของโชคลาภทีนี้โชคลาภของคุณการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะมาจากไหน นี่มาจากการเฉลิมฉลองมาจากงานปาร์ตี้หมายถึงอะไรบางทีบางคนนะคะมีแผนในเรื่องของการไปเที่ยวแต่คุณไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียวคุณมีการกลับไหว้นะคะไปไหว้พระต่างๆตรงนั้นล่ะค่ะจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะสื่อนำโชคก็จะมาจากตัวคุณเองนี่แหละเกิดจากการเที่ยวนะคะบางคนนะคะไปเที่ยวด้วยไปทานอาหารอร่อยๆแวะไปในเรื่องของการทำบุญที่วัดเพื่อที่จะเสริมนะคะในเรื่องของพลังกายพลังใจให้กับตัวเองก็ลองเสี่ยงเซียมซีนะคะหรือว่าลองหาในเรื่องของตัวเลขต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำบุญครั้งนั้นแล้วเอามาเป็นสื่อนำโชคเป็นเลขนำโชคของคุณค่ะ ส่วนนะคะไพ่เลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้นะคะทั้งหมด4ใบเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีเลขอะไรบ้าง1 2 3 4ดูซิ5 6 9 5ตามนี้เลยนะคะเลข9สามารถแทนค่าเลข6เลข6สามารถแทนค่าเลข9ได้ก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะรับพลังงานดีๆร่วมกันนะใครที่อยากรับพลังงานดีๆก็พิมพ์เลข99มากำลังดาวเกตหมายถึงการได้อะไรมาโดยที่เราไม่คาดคิดไม่คาดหมายนะคะเป็นเรื่องฟุกๆง่ายๆที่ได้มาโดยที่เราจะต้องอมยิ้มแน่นอนสำหรับทุกท่านนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งในการทำคลิป Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for.